วันนี้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดขอนแก่นได้พาสื่อมวลชนมาลงพื้นที่ที่อำเภอหนองเรือนะคะ อยู่ที่หมู่ 2 บ้านหนองแซงค่ะ
อำเภอหนองเรืออยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นประมาณ 45 กิโลเมตร สาเหตุที่ได้ชื่อว่าหนองเรือ เนื่องจากมีหนองน้ำขนาดใหญ่คล้ายเรือ สมัยอดีตมีคนมาชักลากไม้ขุดเจาะเป็นเรือพายจำนวนมาก จึงได้ชื่อว่าหนองเรือ ปี 2562 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรองนายกรัฐมนตรี 488,000 บาท เพื่อทำการขุดลอกหนองแซง หมู่ที่ 2 ตำบลหนองเรือ นายสัมภาษณ์ ศรีหงษ์ นายอำเภอหนองเรือได้บอกว่า หนองแซงเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ เต็มไปด้วยวัชพืช เมื่อได้รับการสนับสนุนขุดลอก จึงทำให้หนองแซงช่วยแก้ปัญหาทั้งช่วงภัยแล้ง ฝนทิ้งช่วง ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร และแก้ปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากหนองแซงเปรียบเสมือนแก้มลิง ที่รองรับน้ำได้เป็นอย่างดี
เกาะแก่งต่างๆ หรือ
ของชาวตำบลหนองเรือเนี่ยนะครับเป็นหน้าเป็นตาเลยครับโดยเฉพาะสี่หมู่บ้านในเขตเทศบาลครับได้รับผลเต็มๆเลยนะครับ
หลังจากนั้นนายอำเภอหนองเรือยังพาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมผ้าฝ้ายทอมือ ย้อมสีธรรมชาติที่หมู่ 4 บ้านหนองกุง ตำบลหนองเรือ โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้นำสีจากดิน เปลือกไม้และดอกไม้ มาย้อมสี แล้วจึงนำมาทอเป็นชิ้น ผ้าที่ได้ออกมาจึงนุ่มๆ ในราคามิตรภาพลาบก้อย ค่อยพอซื้อได้เลยจ้า ปิดท้ายทริปมาหนองเรือทั้งทีต้องกินไก่ย่างหนองเรือ ใช้ไก่พันธุ์พื้นเมืองมาย่างด้วยไฟอ่อนๆ กินกับส้มตำแซ่บหลาย ในอำเภอหนองเรือแนะนำมาจ้า
แซ่บหลายหลายครับผม
หนองเรือทริปนี้ชุ่มฉ่ำหัวใจ รัฐพัฒนาประชาชนมีความสุข สุขหลายเด้อจ้า
คุ้มใต้กลางเหนือหนองเรือรวมใจ รักษามัคคีสังคมดีมีน้ำใจ มาเถิดมามาพี่น้องไทยเชิญ